วันนี้บ่ายโมงตามเวลาวันนี้กาโยมเพราะว่าเรารับผ้าไตร ผ้าไตรหลายๆกว่าจะครบเนี่ย ก็จะพอดีกับเวลาพอดีกลับมาจากศาลากลับมาพอดีบ่ายโมง พอพร้อมกันก็กล่าวคำถวายได้เลยเพราะว่าเวลาไม่สัมพันธ์กันไม่ต้องมานั่งรอ ผัดโน่นผัดนี่ก็พอดีเวลาเลยพอดีตามวันดีกาตามปกติเลย นั้นก็แจ้งความประสงค์ให้คณะ ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพโรงทานตอนนี้ก็ติดขัดวันนี้เพราะว่าสถานที่ เล็กหน่อยก็จะขยายเต็นท์ขึ้นอยู่ยัง พื้นปูนอยู่ตอนนี้นะก็ต้องขออภัยเพราะว่าฝนตก ทีนี้เธอแจ้งไปแล้วกล่าวกับเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพโรงทานของแต่ละโรงทานก็แล้วกัน เมื่อ ได้มาแล้ว ก็ตามจุดก็แล้วกันนะโยม
ครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสวัด
ศรัทธาเป็นที่ตั้งก็แล้วกันเรามีศรัทธาร่วมกัน
พฤกษวันโชติการามนะครับกำลังแจ้งกำหนดการ
ดูตาม รากฐานพันธุกรรมก็
ทอดกฐินวันนี้นะครับบุญ
ยังไงกฐินของวัด
ใหญ่บุญมหามงคล
ก็ถือว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันเป็นกฐินสามัคคีนี้
ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
นะครับบุญทอดกฐิน
คือรวมกันหมด มีมากมีน้อยก็ร่วมกัน แล้วแต่ ศรัทธาของแต่ละครอบครัวก็ได้ที่แจ้งความประสงค์ไว้ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบก่อนว่าในระหว่างที่เรา กำลังรอความพร้อมเพรียงในระหว่างตอนเช้าเนี่ย โยมมีศรัทธาก็มาจะทำอะไรก็ แรงศรัทธาเป็นที่ตั้งก็แล้วกันตรงไหนสะดวกตรง
มาสา
สวัสดีครับ
มิ
ผมอยู่ในงานทอดกฐิน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
วัด พฤกษวรรณโชติการามนะครับ
สังฆังนะมา
วัดหลวงพ่อหมอ
มิ
ขณะนี้เวลาสิบโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับ
สาธุมะยังพันเตวิสุวิสุงรัตนาทายะ
กำลังทำพิธี
ติสรเนนะสหปัญจศีลันยาจามา
บูชาพระนะครับ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนนะครับ
ทุติยมปิมะยังพันเตวิสุวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลันยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รับเสมาก่อนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังส ระนังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี
มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญกันนะครับวันนี้
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
วัน กุศลใหญ่เลยนะครับหนึ่งปีหนึ่งวัดทอดกฐินได้ครั้งเดียวนะครับวันนี้วันทอดกฐินวัดหลวงพ่อหมอนะครับวันที่สิบแปดวันเสาร์ที่สิบแปดตุลาคม
มิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
กาเมสุมิจฉาจารา
น้อมจิตน้อมใจร่วมรับศีลด้วยกันนะครับ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อันทังปุริสา ภะละเยสัมมาภาวันตุสาวกสัง
ในงาน กฐินสามัคคีวัดหลวงพ่อหมอนะครับ วัด พระครูพิบูลวรธรรมนะครับหลวงพ่อ สมบูรณ์อินทโชโตนะครับนะฮะ อ่าวันนี้ อยู่ในช่วงเพลนะครับช่วงเพลถวายอาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ ผมจะให้ชมที่นี่นะฮะมี ลักษณะพานโตกนะฮะ ลักษณะพานโตกไม่เหมือน ไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับนะฮะ ถวาย แก่ภิกษุสงฆ์แต่ละองค์แต่ละองค์นะครับท่านจะฉันอะไรท่านก็เลือกฉันได้นะครับ อ่านี่ครับนี่ครับ อ่าท่านเจ้าวาดวัด ก็นำพา อ่าสวดนะครับ นี่ก็ทายกทายิกาวัดนะครับนี่ให้อาจารย์อยู่หน้าวัดเรานี่นะครับนะฮะ หน้าวัด อ่าวัดหลวงพ่อ หมอเราเนี่ยครับพุทธวรรณโชติการามครับ ครับผมอยู่ในงานทอดกฐินวัดหลวงพ่อหมอนะครับ วัด พฤกษวันโชติการามนะครับ หลวงพ่อ นะครับหลวงพ่อสมบูรณ์อินทโชโตนะครับท่านก็ ปัจจุบันท่านก็ไม่ได้อยู่แล้วครับท่านมรณภาพไปแล้วนะครับวันนี้ผมมาร่วมทำบุญกุศล งานทอดกฐินประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขณะนี้พระสงฆ์กำลัง สวดมนต์เพื่อที่จะฉันภัตตาหารเพลนะครับ ฉันภัตตาหารเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไป นำกฐินนำองค์กฐินไปแห่รอบพระอุโบสถวัดหลวงพ่อหมอนะครับ อ่าตอนนี้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับร่วมอธิษฐาน อ่าร่วมน้อมจิตน้อมใจนะครับทำบุญทำกุศลด้วยกันนะครับนะฮะ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ
สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ